นะครับเนี่ยใช้มือเดียวในการหมุนออก และหมุนเข้า แบตเตอรี่ครับด้านในแกะออกมามี 5 ก้อนนะครับ แผงวงจรลักษณะนี้นะครับที่ตัวแบตสวัสดีครับ มาดูตัวนี้กันสว่าน Masaru ว่ามีอะไรแถมบ้างแล้วฟังก์ชัน การใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตัวนี้ Masaru โมเดล SCDH 125นะครับ คู่มือการใช้งานเนาะโอเค ภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดู ของแถมนะครับ ใบรับประกัน ตัวนี้เป็นตัวสว่านนะครับ ปึ๊บดูสเปคสว่านเลยไหมครับ 2,000 รอบต่อนาทีนะครับ 600 นิวตันเมตร จับได้ 10 มิลนะครับ นี่อันนี้โมเดล SCDH 125 นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น brushless นะครับ มอเตอร์ brushless นะครับ Masaru นะครับปึ๊บ มีแท่นชาร์จนะครับ มีแบตเตอรี่ให้ 2 ก้อนนะครับ เดี๋ยวผมวัดแบตให้ดู ถ้ามีโอกาสจะแกะให้ดูภายในด้วยนะครับ ของแถมครับดอกสว่าน 6 ดอกนะครับ หัวขันพร้อมบล็อกต่อประมาณนี้ครับ มีข้ออ่อน แล้วก็มีบล็อกให้อีกชุดหนึ่งนะครับ มาดูที่ตัวสว่านครับ มี 3 ฟังก์ชันครับ ขันน็อต เจาะสว่าน เจาะกระแทก ขันน็อตสามารถปรับแรงบิดได้นะครับ ด้านบนปรับ high low ได้นะครับ ตัวนี้ high ตัวนี้ low นะครับ แบตเตอรี่ให้มา 2 ก้อนครับ สเปค 20 โวลต์ นี่ครับปึ๊บ กดตรงนี้ไฟสีเขียวด้านข้างจะขึ้นมาทั้งสองฝั่งนะครับ เสียบเข้าไปปึ๊บนะครับ ที่กดนะครับ มีซ้าย มีขวา มีล็อก กดซ้ายนะครับ กดปึ๊บไฟจะติด ปึ๊บนะครับ หัวจับนะครับ เป็นหัวจับลักษณะนี้อ้าออกได้สุดที่ 10 มิล ดอกสว่าน 10 มิล ดอกนี้นะครับ 10 มิล เข้าได้จริงไหมนะครับ โอเค เหลือๆนะครับ เนี่ยใช้มือเดียวในการหมุนออก และหมุนเข้า อันนี้ speed low อันนี้ speed high low ประมาณนี้ครับ จับหัวสว่านครับ กดปึ๊บนี่เข้ามาครับ กดปึ๊บเนี่ยออกสุดครับ แป๊บเดียวนะครับสำหรับการหมุนเข้าหมุนออก มาวัดแรงดันแบตกันครับ ตั้งย่านวัดโวลต์ DC นะครับ ฝั่งขวาเป็นบวกซ้ายเป็นลบครับ แรงดัน 19.8 นะครับ ผมเพิ่ง unbox ยังไม่ได้ชาร์จนะครับ ก็ตรงสเปคนะครับ สเปคมัน 20 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูด้านในแบตนะครับ แบตเตอรี่ครับ ด้านในแกะออกมามี 5 ก้อนนะครับ แผงวงจรลักษณะนี้นะครับ ที่ตัวแบตนะครับ สเปคแบต 18650 2,000 มิลลิแอมป์นะครับ ก็เท่ากับว่าตัวนี้แบตก้อนละ 2 แอมป์นะครับ ให้มา 2 ก้อนแบบนี้กำลังชาร์จไฟจะขึ้นสีแดง ถ้าชาร์จเต็มไฟก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ ถ้าใครสนใจชุดนี้มาในกล่องครบๆตามที่ผมรีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมแนบลิงก์ปักตะกร้าไว้ให้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับ